พอมาชมบรรยากาศยามเย็นครับอีกแล้ว นี่ครับ ที่อื่นเขาได้กันคนละหมื่นกว่าก้อนแล้ว ไอเราเพิ่งจะได้สี่ห้าวัน โอ้ยทำนาเยอะมัวแต่เกี่ยวข้าวเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่ใครที่ กำลังคิดหารถอัดฟางนะครับ จะเป็นคลิปที่ให้ประโยชน์แก่ท่านอย่างมากเลยนะครับ เพราะอะไร ท่านไปหาซื้อรถอัดฟางเก่านะครับ ที่มันใช้การใช้งานไม่ได้ แล้วทางร้านบอกว่าปกติ นี่แหละอันตรายครับเพื่อน ดูคันนี้เป็นตัวอย่างเลยนะครับ ตอนไปซื้อมาเนี่ย ร้านก็บอกว่ามันไม่ได้เสียตรงไหนแล้วครับ แต่พอซื้อมาบิ้วใหม่โอ้โหเพื่อนเอ้ย ชุดมัดเนี่ยแกนนกแก้วนะครับ แกนนกแก้วนี่หัวก็ เราคดนะว่ากันง่ายๆนะ นกแก้วก็ไม่ธรรมดาเลยนกแก้วเพลาคดก็ไปดัด ระบบระบบอะไรก็อืม ก็ถือว่าเละพอสมควรนะครับดีก็ นะครับได้ช่างนะครับดัดแปลงบิ้วใหม่เช็คใหม่ให้นะ ปีแรกก็แทบจะไม่ได้ทำงานแล้วครับ ชุดมัดทำยังไงก็ไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็ซื้อใหม่หมดไปสองหมื่นหก ชุดมัดมันแค่ เพลามันแค่เบี้ยวหัวนะฮะถอดออกมาไปดัดสี่สิบบาท นะครับช่างไม่ทำ นะครับไปให้ซื้อใหม่สองหมื่นหกโอ้ นี่แหละครับ ถ้ารู้เป็นอย่างนี้ก็คงจะถอดไปดัดแล้วครับ ของเก่าก็เป็นอะไรไป นะครับปีนี้ก็เริ่มงานแล้วนะครับ ไม่ขอมากหรอกครับเพื่อนๆนะ นะครับขอสักหมื่นห้าพันก็พอแล้วนะครับไม่เหมือนรถภาคกลางหรอกโอ้ย โพสกันสามสี่แสนก้อนต่อปี จะเอาเงินไปไว้ที่ไหน ผมอัดไปหนึ่งหมื่นสองหมื่นก้อนก็พอแล้วครับแถวบ้านเรา สิบสามบาท ตลอดชาติ เห็นช่างมาซ่อมรถก็บอกกูแถวนู้นแถวนี้อัดสิบแปดสิบห้าสิบหกโอ้ ทำไมอัดกันได้แพงแท้ครับ สิบสามนี่ยังต่ออีกนะแถวบ้านผมนี่โอ้ นะครับ นี่ มาเล่าให้ฟังนะครับมาเล่าสู่กันฟัง นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มอัดเริ่มทำงานได้แล้วครับหนึ่งสองแปดตัดยนต์นะครับ ฟิตเปรี้ยแล้วตอนนี้โอ้โหระบบนี่ดีมากนะครับตัวนี้ อัดคล่องนะวันนี้ก็ แปดร้อยก้อนผ่านเพื่อนๆนะครับ ห้าสิบก้อนนี่ขาดหนึ่ง ห้าสิบก้อนนี่ขาดสองนะครับก็ ไม่ได้หมกเม็ดนะครับขาดคือขาดนะครับ บางทีก็ขาดติดกันก็มี สาเหตุก็โทรถามช่างช่างก็ว่าอย่างงู้นว่าอย่างนี้ ก็ทำตามช่างแหละครับก็เราไม่ใช่ช่างนะก็ อยากจะให้มันหายนะครับแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเราไม่ได้เรียนหนังสือมา ถ้าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเนี่ยพอรู้แล้วครับแต่ว่าโอ้โห เชือกมันไม่มัดเนี่ยครับช่างก็ว่าบางทีปากนกแก้วมันก็ไม่งับ มีดมันตัดเชือกเร็วเกินโอ้ สารพัดที่นะครับช่างจะบอกก็ทำตามทุกอย่างนะครับ มันตรงเป้ามันแก้ได้ก็ได้อัดต่อนะแก้ไม่ได้ก็ นะครับ แก้ไขกันไปก็โยนฟางเข้าร่องใหม่ โอ้โห สนุกสนานกันทีเดียว คิดจะซื้อรถ อัดฟางเก่าๆนะเพื่อนๆนะ ระวังให้ดีนะครับเก่าใหม่ก็ซ่อมกันเท่านั้นแหละครับแต่ว่า ไอ้เก่าที่เขาไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ถามให้ดี ถามให้ดีนะว่ามันมัดหรือเปล่า มันใช้ได้ไหม นะครับ ค่าแรงช่างไม่ใช่ถูกๆนะครับเพื่อนนะอัดฟางนี่ สี่ห้าพัน ผมอัดปีแรกนี่มาหมุนน็อตสองตัวเนี่ยโดนไปห้าพันนะเพื่อนนะ ค่าน้ำมันสามกิโลนี่ห้าร้อยนะครับค่าแรงช่างรถอัดฟางไม่ถูกๆนะครับ โอเค แค่นี้กรึบ